สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น QA นะครับผม มาอีกวันนะฮะมึง QA ตลอดเลยช่วงนี้ <laughs> ไม่เน้นขายของเน้นให้ความรู้เน้นตอบคำถามเพื่อนๆในมุมของผมนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็หลักการ ทางความคิดเนี่ยแต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกันได้ครับแต่เราเป็นเพื่อนกันนะ เราอาจจะถกเถียงกัน แต่เราห้ามทะเลาะกัน เรามีค่านิยมที่ไม่เหมือนกันได้ครับไม่แปลก เหมือนตัวอย่างผมเนี่ยผมเล่าให้ฟังนะฮะเฮ้ยเปิดหัวเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเกิดนี่คือช่วงรายการมันเป็นแบบนี้จะมีเกริ่นเข้ารายการก่อน แนะนำการช่องทางซื้อขายเล็กน้อยอะไรเงี้ยว่าไปเกริ่นไปนิดนึงโฆษณามาไปเรื่อย ไปเรื่อยๆนะครับ ถึงไหนแล้ววะ <laughs> อย่าลืม <laughs> คนเราอ่ะ คิดไม่เหมือนกันได้คิดต่างกันได้นำเสนอที่ไม่เหมือนกันก็ได้ นะครับเหมือนผมเนี่ย ผมทำคลิปเนี่ยถ้าคนไม่อยากดูคนไม่อยากศึกษาเขาก็ไม่ดู ต่อให้ผมเล่าอะไรให้ฟังยังไงเขาก็ไม่ซื้อมีดหรอกเขาไม่ชอบอ่ะ หรือเขามีความคิดว่าอยากซื้อเล่น วางงบไว้500แค่นั้นเขาไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ส่วนบางคนเขาสะสมเป็นเรื่องเป็นราวบางคนมีกันดั้มเต็มบ้านแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกๆบ้านจะต้องมีกันดั้มเหมือนมึง หรือไม่ได้หมายความว่าในแต่ละบ้านนั้นห้ามมีมีดเลยนะห้ามมี ใช่ไหมครับเพราะรายการผมมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับระบบการศึกษาคุณอยากรู้คุณอยากสนใจคุณก็เข้า มาเก็บเกี่ยวเอานะครับผมก็เล่าของผมไปเรื่อยถ้าคุณเชื่อที่ผมเล่า คุณก็เก็บไปประยุกต์ใช้ผมอย่าเอาแนะนำนะอย่าเอาไปเป็นดุ้นๆ ให้คิดก่อนผมจะบอกหลักความคิดเสมอคิดเป็นจุดๆเฮ้ยครูแว่นอันนี้ไม่ถูกต้องนี่เฮ้ยผมว่าอันนี้ดีกว่าอ้าวแล้วแต่พี่เลยพี่ชอบแบบนั้นองค์ประกอบมวลรวมเป็นแบบนั้นพี่ก็ไปทางนั้นเลยพี่ชอบไหมเฮ้ยผมชอบเพชรบุรีมากกว่าเว้ยมันใกล้บ้านเอาแล้วแต่พี่เลยเฮ้ยผมชอบรัชดามันใกล้ดีแล้วแต่พี่เลยเฮ้ยผมชอบแถวแถวลาดพร้าวมันก็ราคาไม่สูงทีนะ แล้วแต่พี่เลยองค์ประกอบไม่เหมือนกันเห็นไหม ผมพูดเรื่องอะไรวะพูดเรื่องตลาด เราใกล้แถวไหนเราก็กินแถวเราก็ไปหากินแถวนั้นบ้านใครอยู่แถวนั้นก็อย่างนั้น ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นคุณจะมาเถียงกันมันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับว่าอะไรจะดีกว่ากันไก่เกิดกว่าไข่ ไอ้ถกเถียงแบบนี้อาจจะไม่เกิดแต่ถ้าเป็นถกเถียงแบบว่าถ้าสมมุติเราถกเถียงกัน เฮ้ยอันเนี้ยมันดีกว่างี้ไงวะเฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อย เฮ้ยอันนี้ทำไมมันแพงกว่านี้วะทำไมเป็นงั้นน่ะ เนี่ยเหมือนผมเล่าให้ฟังเนี่ยเฮ้ยทำไม ไอ้มีดนี้มันแพงกว่าที่ผมเล่าให้ลูกค้าฟัง ผมก็ มานี่สิลูกค้าเนี่ยผมเล่าให้ฟังเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ยี่ห้อจีนผมก็ยกตัวอย่างกับรถยนต์พอยกตัวอย่างกับรถยนต์ก็โป๊ะเชะเรียบร้อย จบข่าวรู้เรื่องเลยพี่อยากขับรถจีนหรืออยากขับรถญี่ปุ่นนะพี่ตอบมา เฮ้ยรถจีนก็ไม่เขาไม่น่าเกลียดนะจีนเดี๋ยวนี้เริ่มมีเฮ้ยเกรดวอลพัฒนา คนที่ตอบคำถามเรื่องรถยนต์แบบเนี้ยเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วโอ้ยรถจีนแดงไม่ขับหรอกเฮ้ยปัจจุบันนี้เกรดวอลเขามา ถามคำถามเดียวกันคนละช่วงชีวิตช่วงเวลาช่วงจังหวะคำตอบจะไม่เหมือนกันแต่เราจะไม่ทะเลาะกันเราแค่ถกเถียงว่าเฮ้ยมันดีกว่ายังไงวะในมุมมองของคุณ in your suggestion เขาคุยกันแบบนี้ไอ้พวกทะเลาะแบบนี้ <laughs> นะครับแล้วก็เหมือนเดิมอะ ไม่มีทางไม่มีพรรคไหนที่มันจะชอบกันทั้งประเทศเลยไม่มี มันจะต้องมีชอบและไม่ชอบก็ผลัดกันขึ้นบ้างนะครับชอบและไม่ชอบไอ้ส่วนที่ไม่ชอบก็ต้องไปอ้าวไม่ชอบอะไรผมมากเอ้ยผมทำอะไรช่วยคุณได้บ้างคุณเดือดร้อนอะไร เดือดร้อนมึงไม่ชอบมึงอะไรเงี้ยว่าไปเรื่องอื่นละ นะเล่าให้ฟังไปเรื่อยนะ <laughs> ช่องคนน้อยกางเกงผ้าแห้งไวนะครับ เสื้อตัว200กางเกงมีหลายราคามีหลายยี่ห้อนะครับสนใจก็ลองเคาะเข้ามาผมถ่ายรูปส่งให้ดูนะครับก็เพื่อนๆเริ่มรู้แล้วนะว่าร้านผมขายอะไรบ้าง <laughs> ไม่ใช่ขายแต่มีดอย่างเดียวนะครับคือถ้าบางทีไม่เอามาโฆษณาบ้างเขาก็อาจจะไม่เห็นเอามาตั้งเก้าอี้สนามอะไรเต็มบ้านไปหมดเก้าอี้สนามกระติกน้ำโคแมนอะไรเงี้ยมันเต็มไปหมดแต่เดี๋ยวฮะเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับขอให้ ยอดวิวถึง 1,000 ก่อนเดี๋ยวจะจัดเนรมิตตรงนี้ใหม่นะฮะ <laughs> ให้มันสนุกสนานไปหน่อยนะครับอ่ะ วันนี้นะครับมากับคำถามเนี่ยกูพูดตั้งนานเลยมันยังไม่เข้าคำถามเลย เพื่อนถามมานะครับคำถามนี้จังหวะพอดีของเข้ามือมาก็อ้าวโอเคไหนๆก็มองซ้ายมองขวาที่แรกเอ๊ะเราจะจับคู่พาราดีไหมเฮ้ยพาราเห็นกันเยอะแล้วเอานี่ละกันไม่ค่อยเห็น Cold Steel AD10 กับ 4 MAX Scout สุดยอดมีดนักรบนักลุยเห็นไง ชื่นคู่ Cold Steel โจหัวมาแล้วนี่อึดถึกทนฮะหมาวิ่งหนีแน่นอนฮะกลัวเจ็บหัวตีหัวมัน นี่ครับ รุ่นต่างทำไมดูรูปร่างมีดมันคล้ายๆกันเลยพี่ลองดูนะลองดูตามคล้ายกันไหมนี่คนละรุ่นนะครับ คล้ายไหม คล้ายนะ อีนี่เล็กกว่าด้วยนะพี่ ไอเนี่ยเล่มเบ้อเริ่มเลย ทำไมไอนี่มันแพงกว่าวะพี่มันเหมือนกันเลยอะ คนที่ไม่เคยเล่นมีดจะมีคำถามนี้กับผมมากมายครับแล้วผมทำไงรู้ไหม มานี่เดี๋ยวเฮียเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเฮียเล่าให้ฟัง มา ไหนๆถามแล้วนะ ยืนฟังนะเว้ย <laughs> เอาถามใครยังไม่ถามจะมาถามกูนะเว้ยเล่าให้ฟังนะ อ่ะใบมีดคล้ายๆกันละ shape มีด shape มีดไม่แทบจะ shape เดียวกันเลยนะครับอ่ะต่างกันชื่อรุ่นต่างฮะบริษัทเดียวกัน มองไกลๆเผินๆนะฮะมองไกลๆเผินๆเออใช่พี่ ทำไมราคามันต่างกันเยอะจังวะพี่ต่างกันเกือบเท่าเลยนะใช่ฮะ มา เรามาดูกันว่า มันต่างกันตรงไหนวะเราเริ่มจาก ตัวต้นฉบับ original มันมาก่อนเลยนะครับหรือเรียกว่าเป็นตัวแทน Cold Steel ยุคก่อนนะครับ ในมุมมองของผมนะคนอื่นผมไงผมไม่รู้นะผมสตาร์ทที่ตัวนี้ละกันเพราะว่าก็ต้องมาเล่าอย่างว่าเฮ้ย ผมรู้จัก Cold Steel จากตัวถูกอ่ะเฮ้ยผมรู้จักจาก Cold Steel จากตัวที่มันเป็นด้าม G10 ผมรู้จักมาจากตรงนั้นผมก็ขอปักหมุดตรงนั้นแล้วกันเห็นไหม เราปักหมุดไม่เหมือนกันเลยอ่ะ แต่เรามาที่เดียวกันอ่ะ โอเคไหมฮะเรามาที่เดียวกันเลยเราปักหมุดไม่เหมือนกันอ่ะเราก็มีความคิดที่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นี่ไม่เห็นแปลกเลย ใช่ไหม บางคนขึ้นภูกระดึงโอ้ยผมเดินขึ้นไปนะเหนื่อยแทบตายบางคนขึ้นเสลี่ยงแล้วแต่เขาไม่มีปัญหา เขาสะดวกแบบนั้นเขาสบายแบบนั้นใช่ไหมเหมือนผมเนี่ยโอ้โหดูนี่ต้องแคมปิ้งมาไม่ฮะไม่ฮะ ไม่ฮะดูหน้าอย่างนี้ฮะไม่มีทางไปโผล่กลางห้วยขาแข้งแน่ๆฮะเป็นไปไม่ได้ฮะ ผมไปเที่ยวนะผมไปเที่ยวไปโอ้โหแคมป์คนขายของแคมปิ้งกระเป๋าเป้เดินป่า ไอ้เต็นท์ตอนนี้อะไรใหญ่ๆโต ไปเที่ยวจนมาเป็นคนขายเองอ่ะมีตั้งกับแบรนด์ขายคาราน่าขายสนามเดินป่ามาอย่างเงี้ย โอ้โหพี่ต้องลุยอึดถึกทนขอโทษฮะ หน้านี้ฮะ เขาใหญ่ครับขับรถขึ้นไปฮะ จอดที่อุทยานครับ แล้วกางเต็นท์ในจุดที่เขาให้กางฮะ เต็นท์นี่หลังเบ้อเริ่มเลยนะเว้ย น้ำเนิ้มนี่กูเต็มเลยนะไฟเฟยเต็ม Wi-Fi ต้องดีนะแต่ก่อนเนี่ยเอาไอ้ Wi-Fi มือถือขึ้นไปเองเลยนะ เดี๋ยวนี้อ๋อขอโทษครับนอนอุทยานนะฮะ นอนบ้านพักเอกชนฮะ Wi-Fi ต้องแรงน้ำอุ่นต้องมีน้ำต้องแรงฮะ เบียร์ต้องเย็นอาหารต้อง ทำกินเองได้เต็มที่ เป็นไง เหมือนทัวร์ป่าลึกไหมไม่เกี่ยวเลยเหี้ยเหมือนเปลี่ยนที่นอนอ่ะ Wi-Fi ไม่แรงกูก็ขับออกอ่ะเชิดออกเลยอ่ะเหวี่ยงใส่ด้วยเป็นไง ฮะเนี่ยคนแคมป์ <laughs> Wi-Fi ไม่แรงน้ำไม่อุ่นไม่เอา กระแดะไหมล่ะ ไอ้ลุยๆไอ้ลุยๆแบบนั้นก็เคยไปบ้างนะสมัยหนุ่มๆไม่ค่อยมีตังค์ทางเลือกไม่ค่อยมีสมัยนี้พอทำงานหาเงินได้ก็เออขอแบกความสบายบ้างโว้ย นี่แหละคนแคมป์ <laughs> กูแก่แล้วปวดหลังเอาต่อพี่ต่อเข้าเรื่องสักทีมึงเข้าเรื่องสักทีครับครับพี่ มา AD10 เราสตาร์ทกันตรงนี้ดูที่หน้ากล่องนะครับเขาจะมีสเปคบอกนะฮะ วัสดุ steel S35VN ใบมีด3นิ้วครึ่งนะครับความยาวรวม8เศษ3/4ผมอ่านให้ฟังเลยนะด้ามจับ G10 นะครับความหนาของใบคือ 3.8 มิลลิเมตรแกะออกมาดู แกะออกมาดูผมบอกวิธีเช็คของแท้ของเทียมแล้วนะครับไปดู ในคลิปของผมได้ก็เปิดไว้ในนั้นแหละเป็นอย่างนี้ ดันเปิดโอ้โหลื่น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 ใบขัดมาอย่างดีเฮ้ยลื่นลื่นลื่น อึดถึกทนหนาขนาดนี้ ทุบหมา หมาหลบ เองเลยอะอย่างเงี้ยทำไมพี่ชอบไปทุบหมาวะยกตัวอย่างให้ฟังกูไม่ได้ไปทุบมันจริงๆเดินมองหน้ากูไม่คุ้นแม่งวิ่งใส่แล้วหมาแถวนี้โหดจะตาย ต้องอยู่ให้เป็นนะเว้ยแถวเนี้ยต้องเดินระมัดระวังนะเว้ย เนี่ยปักกับเป็นด้าม G10 รุ่นเนี้ยคือรุ่น standard ของมันเลยนะครับที่ราคาก็อยู่ประมาณเนี้ย Made in ไต้หวัน Made in อะไรไม่ต้องพูดถึงละ Cold Steel แม่งอึดถึกทนด้วยละด้วยความเป็น Cold Steel ของมันนะทำให้เรามองข้ามประเทศผู้ผลิตไปได้เลยแต่ถ้าเราอยากจะมองเรื่องประเทศผู้ผลิตไต้หวันนี่แม่งสุดยอดนะครับไต้หวันไม่ใช่จีนนะฮะ ไต้หวันไม่ใช่จีนนะครับในความคิดของคนไต้หวันเขาก็ไม่ใช่คนจีนนะครับเขาเป็นทหารญี่ปุ่นนะครับที่ผมเคยผมไม่เคยไปประเทศไต้หวันนะครับแต่ก็เคยฟังเขาเล่ามาก็คือเป็นคนญี่ปุ่นน่ะที่รบในสงครามโลกช่วงนั้นน่ะแล้วเขาก็ไปใช้เกาะนั้นน่ะเป็นฐานที่ตั้ง แล้วก็เลย พอสงครามหายเขาก็อยู่แถวนั้นน่ะก็ไปอยู่ในเมืองจีนก็เป็นฐานมาจากญี่ปุ่นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นไต้หวันนะครับแล้วก็เป็นเขตปกครองพิเศษของจีนไป ประมาณถ้าอยากรู้ก็คงต้องไปถามไกด์นะฮะผมไม่เคยไปนะผมบอกก่อนผมไม่เคยไป แต่หลายๆคนไปเขาก็มาเล่าให้ผมฟัง ประมาณนี้คนเหี้ยอะไรจะไปเที่ยวทั้งทั่วโลก <laughs> เกินไปอ่ะ ดูแค่นี้ไม่ต้องสนใจเลยมากอึดถึกทนคุณภาพดีรูปร่างหน้าตาดีสวยงดงามราคาไม่แรงเมื่อเทียบกับคุณภาพนะครับ อันนี้เราคุยกันเรื่องมีดสะสมนะเราอย่าเปลอออกไปโอ้ยพี่มีดครัวมีดอะไรอย่าเปลอไปตรงนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะคุยกันไม่จบคุยใน pattern เดียวๆกันนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับ โอ้โหเฮียเล็กเล่มเบอร์เริ่มเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ใบมีด4นิ้วความยาวรวม10นิ้ววัสดุ AUS 10A AUS 10A ถอดรหัสมันให้ดี AUS 10A แยกออก AUS 10A AUS 10A VG 10 AUS VG 10A 10 VG 10 AUS 10A โอเคไหม สอนวิธีดูนะสอนวิธีดูแล้วนะแยกมันออกกันนะ เทียบมันคล้ายๆกัน อย่าเรียกเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเอาของเขามาอย่าเรียกเหมือนกัน ดูต่อ ด้ามจับ Grip X พลาสติกชนิดหนึ่งที่ทำให้มันหยาบๆราคาถูกกว่า G10 อุ้ยเฮียเล่มใหญ่กว่าต้องเยอะนะ ราคาอันไหนแพงกว่าพี่ ไอ้นี่แพงกว่าครับ ดูความหนาก่อน ความหนา 4.8 มิล ความหนา 3.8 มิลต่างกัน 1 มิลไอ้เหี้ยนี่หนากว่าถูกกว่าด้วย โห นี่แหละครับเขาเลยถามไงไม่ถามสิแปลก ไม่ถามสิแปลกเนี่ยแหละครับคำถามพวกนี้ที่คุณจะหาดูได้ในคลิปของผมนะฮะก็จะมีส่วนใหญ่พวก basic ที่เขาเข้ามาเล่นส่วนพวกที่เขาเป็นเทพเทพหรือเทพมากๆบางทีเขาก็หลงมาดูบ้างนะฮะแต่มันจะมีพวกคลิปเทพแบบเยอะแยะอยู่แล้วหาดูกันได้นะครับที่เขาทำการทดสอบของผมมันธรรมดาฮะผมเป็นแค่รายการโฆษณาสินค้าเท่านั้นเองแล้วก็เล่าอะไรให้ฟังสนุกสนานผ่านความคิดของผมไปนะหวานเย็นไหมเทเลทับบี้ไหมช่องกูเฮ้เฮ้เฮ้ ตามนั้นครับพี่ อย่าซีเรียสมากนะชีวิตอย่าซีเรียสมากผมเป็นคนขายมีดผมไม่ค่อยซีเรียสนะเฮฮาเอาเป็นว่าบางคนซื้อไปเพราะมันเท่แต่ถ้ามาซื้อมีดกับผมขอให้ซื้อไปแล้วคุณมีความสุขพอเพราะคนเราแม่งไอ้เหี้ยอยู่แค่ขอให้วันๆแม่งมีความสุขวะ คุณไม่ต้องไปมองอีก10ปี20ปีเก็บเงินแสนเงินล้านจะ ลาออกจากงานประสบความไม่ต้องเอาวันนี้ก่อนอะเอาวันนี้กินข้าวผัด ให้มันอิ่มท้อง กินอยู่กับครอบครัวให้มันมีความสุขหัวเราะกันอย่าทะเลาะกันอย่าหาเรื่องปั่นหัวกันทำอะไรก็มองผ่านๆกันบ้างอยู่ให้มันตบๆกันอยู่ในกรอบในรอยไม่ใช่แบบโดดแปลกแยกสร้างปัญหาอะไรขึ้นมาอย่าไปทำแบบนั้นให้มันจบเป็นช็อตช็อตช็อตไปเรามีความสุขช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นปรับเปลี่ยนชีวิตในการทำงานบ้างปรับเปลี่ยนรถเมล์ในการกลับบ้านบ้างเปลี่ยนสายรถเมล์บ้างนั่งรถไฟฟ้าบ้าง โอเคไหมผมยังต้องปรับชีวิตเลยที่ผมเล่าให้ฟังเรื่อง บริษัทขนส่ง LM อ่ะที่ผมเรียกใช้บริการแล้วผมกลัวของผมหายอ่ะผมทำไงรู้ไหม ผมไม่ใช้แล้วผมไปที่ร้านเองแต่ก่อนผมขี้เกียจจะตายเดี๋ยวนี้เฮ้ยงั้นเรานั่งรถไฟฟ้าเล่นไหมไปเอาของที่ร้านนี้ไหมเราลองนั่งรถเมล์ไปเอาของร้านนี้บ้างไหมสนุกดี ลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับเฮ้ยผมว่าสบายใจดีนี่หว่าค่าใช้จ่ายพอๆกันเลยแต่อย่างน้อยกูได้เปลี่ยนบรรยากาศอะให้สมองกูได้เห็นอะไรบ้างอะอยู่แต่ที่เดิมๆคิดงานไม่ออกหรอกคุณเชื่อผม ออกที่ใหม่ๆมั่งก็จะมีมุกใหม่ๆมาเล่นมั่งนะครับ อ่ะหน้าตาเหมือนกันไหม เหมือนแหละ นะครับ เหมือนแหละ ทีนี้ล่ะคุณมาดูนะคุณค่อยๆตามผมดูนะดูทีละชิ้นเลยนะครับ S35VN จะมีราคาแพงกว่า AUS 10A ราคาของมีดนะครับแล้วก็ดู process ในการทำ นี่เป็นงาน Stone Wash นะครับ Stone Wash คืออะไรวะพี่เอามีดไปเขย่าเขย่ากับหินน่ะ Stone Wash เอาหินมาขัด ไปหาดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับก็เอาหินมาเขย่าเขย่าอ่ะ นี่อันนี้เป็น finish ผิวซาตินนะฮะ เห็นไหมขัดซะเงาเลย มีเงากว่านี้ได้อีกนะแต่แล้วแต่นะครับ กระบวนการขัดอันนี้จะแพงกว่าใบมีดอันนี้ก็จะแพงกว่า เรามาดูประกับนะครับประกับที่มันเป็น G10 ตัวเนี้ยไม่ใช่ G10 แบบดื้อๆนะมีเข้าโค้งเข้า curve มาให้ด้วยนะเว้ยสวยนะ ถ้าเป็น G10 เรียบๆให้ไปดู Spyderco นี่ G10 เริ่มมีโค้งละ อ้าวพี่ Spyderco บางรุ่นก็โค้งใช่ใช่ใช่รุ่นที่มันแพงๆมันโค้งไงพวกไอ Native ไอพวกพารา2มาถามนั่นน่ะตรงๆแหม นิดหน่อยไม่ได้เลยนะ นี่ Grip X พลาสติกทำให้มันหยาบๆทำให้คุณสมบัติเหมือนอย่างเงี้ยแต่ราคาถูกลงทำไงดีวิศวกรคิดอ๋อพี่ งั้นอย่างนี้เลยเราใช้พลาสติกอีกเกรดหนึ่งแล้วกันมาทำแล้วอ้าวแล้วความหยาบอ่ะเราก็ขึ้นลายมันสินายเฮ้ยเก่งกันนี่ว่า ปีหน้าขึ้นเงินเดือนได้ นี่ มันจะแตกต่างกันตรงไหนรู้ไหมตรง volume ถ้ามันผลิตเยอะๆนะครับความแตกต่างของราคามันจะต่างกันมาก นี่ก็ใช้หลักของการผลิตทั่วๆไป นะครับยิ่งผลิตเยอะเท่าไหร่ต้นทุนยิ่งต่ำทำให้ต้นทุนราคายิ่งฉีกกันออกมานะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วอะไรอีกอะพี่ไอ้บงหมุดข้างในไม่ค่อยต่างหรอกเหมือนกันเพราะมันไม่มีผลในการตลาดไม่ค่อยส่งเสริมเขาไม่ค่อยทำหรอก black lock อะไรเหล็กเดียวตัวเดียวกันแหละนะครับเขาไม่ค่อยสนใจอะไรสักเท่าไหร่มันไม่มีค่าการตลาดสักเท่าไหร่หรอกความหนาความหนักขนาดนะครับ แล้วก็ระบบล็อกก็เหมือนกัน เห็นไหมฮะสิ่งที่มันต่างกันมากๆก็คือใบมีดและประกับ2ตัวนี้ทำให้มันมีจุดขายทางการตลาดของสินค้านะครับ แล้วมีตัวนี้เอาไปใช้งานถึกทนแล้วแบบปึกปึกปึกได้เลยนะครับ มีตัวกาดนิ้วป้องกันด้วยนะฮะในการใช้งาน นี่อย่างนี้ โอเคไหมครับ นี่ สวยไหม สวยดี และคำถามยอดฮิต คำถามยอดฮิตสำหรับมีดรุ่นนี้นะครับ พี่ ผมสังเกตเห็นนะว่าไอ้รูตรงเนี้ยมันมีไว้ทำไมวะพี่ มันมีไว้ทำไมวะพี่ ผมก็ไปศึกษาดูเว้ยเปิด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 ดูนั่นดูนี่ ไม่เจอ แต่มันมีรูนะสิ สรุป เอาความคิดสรุปอันนี้เดาล้วนๆเลยนะ <laughs> เห็นไหมผมไม่ใช่บุคคลที่เก่งที่สุดในโลกเดาล้วนๆเลยนะเพื่อนๆคิดว่ามันมีไว้ทำไม ถ้าถามผมนะ มันเป็น safety เว้ยมันเป็น safety ที่เอาไว้กันมีดมันพับกลับในกรณีที่มันฉุกเฉินจริงๆอ่ะ กรณีมันพับกลับมันจะได้ไม่มางับนิ้วคุณอ่ะ แล้วทำยังไงอะพี่ เราหาเหล็กสักอันอะใส่เข้าไปเนี่ยคลิปลวดก็ได้ ใส่ล็อกไว้เลยถ้าคุณต้องการจะใช้งานมันลักษณะเป็นมีดของมีดใบตาย ล็อกไว้เลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะงับมาโดนมือคุณนั้นมันจะมีตัวนี้มากันไว้อีกข้างกันไว้อีก step หนึ่งกันมันพับมางับมือคุณ นะครับ แล้วกันเปิดได้ไหมพี่กันเปิดอะผมไม่อยากให้มันเปิดอะผมอยากต้องการเปิดอยากตั้งใจคุณก็เอาสลักใส่เข้าไปตรงเนี้ย สลักใส่ปุ๊บมันก็งัดกันไม่ให้เปิดละ ง่ายไหม สลักอันหนึ่งใส่เข้าไป แล้วก็สลักอีกอันหนึ่งดันออกมา กันให้มันล็อกหาสลักมาใส่สักอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นมีดทรงใหญ่อะ เนี่ยหาสลักใส่เข้าไปกันมันพับเวลาคุณใช้งานไปเองไปเองไปเองนึงครึ่งล็อกแม่งเขาโอเคอยู่แล้วนะแต่เขา safety เข้าไปอีกเพราะว่าด้วยน้ำหนักของมันแล้วถ้ามันพลาดขึ้นมา คุณจะได้ไม่รับบาดเจ็บนะฮะและบริษัทเขาจะได้ไม่ถูกด่า <laughs> แต่มันก็ไม่มีมาในคู่มือนะฮะแล้วผมก็ไม่เคยเอาไปทำแบบนั้นด้วยนะฮะผมก็เลยเดาเอาล้วนๆเลย <laughs> เพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะกูไม่ได้รู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้รู้แค่บางอย่างนะครับใครรู้จริงรู้แจ้งมาบอกผมหน่อยผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยนะฮะใครรู้จริงรู้แจ้งมาบอกผมหน่อยแต่เท่าที่สมองที่ผมมีเนี่ย <laughs> ผมว่าแม่งก็เอาไว้ล็อกกันนะเหมือนสลักระเบิดไอ้เหี้ยเราไม่อยากให้มันระเบิดใช่ไหมแล้วก็เอาสลักเสียบไว้หน่อยถ้าเราอยากจะให้มันระเบิดแล้วก็กำปั๊บดึงปุ๊บแล้วมันก็เคลี้ยงระเบิดออกไปเลย เคลี้ยงระเบิดนะไอ้เหี้ยไม่ใช่เคลี้ยงสลัก <laughs> ระเบิดอยู่กับมือตายนะดูดีๆนะเว้ยนี่ก็เหมือนกันน่ะถ้าเราไม่อยากให้มันเปิดก็สลักเสียบเอาไว้นะฮะ ถ้าเราอยากจะใช้งานมันจริงๆเราก็ดึงสลักมันออกมาแล้วเราก็ค่อยเปิดใช้งานนะครับ ก็เท่านั้นเอง ง่ายไหม หรือถ้าให้คิดมุกคิดต่อพี่มีมุกต่อไหมมุกต่อมันจะเกี่ยวกับตำรวจเอากุญแจเล็กๆมาคล้องตรงนี้ไว้แล้วก็ล็อกเอาไว้เอามีดเก็บใส่เก๊ะเอาไว้ ยังไงมันเปิดใช้ไม่ได้อยู่แล้วตำรวจ ผมไม่ได้เอาไปฆ่าใครเอาไปทั้งอย่างนี้เลยนะ พี่อย่ามายัดคดีผมนะพี่เนี่ยผมไม่ได้เปิดอะไรเลยนะเนี่ยมันเปิดไม่ได้เนี่ยกุญแจเนี่ยผมกลืนเข้าไปแล้วเนี่ยรอขี้อยู่ น่าเห็นไหม เผื่อโดนค้นตัวแล้วถามจริงมึงเอามีดขนาดเนี้ยไปเขาก็ต้องถามอยู่แล้วใจเขาใจเราใช่ไหมใจเขาใจเราคำถามสุดคลาสสิกเลยอะตำรวจจะจับไม่ใบกี่นิ้ว ใจเขาใจเราเขาปล่อยเองไปเองเอาไปทำอะไรใครเพราะวะ แต่ถ้าผมเป็นตำรวจนะผมหนักใจไหมถ้านายผมถามก็อาจจะหนักใจอะแต่ถ้านายผมเล่าให้ฟังเนี่ยผมเป็นคนเล่นมีดไอ้คนที่มันพก Cold Steel เข้าไปในตลาดเอาไปนะมันไม่ไปทำอะไรใครหรอกนาย โอเคไหม เนี่ยอย่างผมเนี่ยเฮียหน้ายังโหดตัวเบิ่มอย่างเงี้ยไปฉีดวัคซีนไอสัตว์เป็นลมไปดูไอ้ผมทำคลิปไว้น่ะเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย เนี่ยถ้ามันพก Spyderco พกปลั๊กพกอะไรมีดแบรนด์เนมนะผมบอกกันนะผมค่อนข้างมั่นใจเขาไม่ไปแทงใครหรอก ไอ้เหี้ยเจอผมอย่างเงี้ยโอ้โหเจอเข็มกูละถ้วยเลยย้วยเลยนะหน้ายังโหดไขมีดด้วยนะมึง <laughs> ไม่มีหรอกครับผมไม่เคยเจอผมไม่เคยเจอแบบนั้นส่วนระเบิดป้างไอ้เหี้ยกูวิ่งก่อนเลยกลัวกลัว <laughs> เท่านั้นเองนะครับก็น่าจะตอบคำถามเพื่อนๆหลายคนที่อาจจะสงสัยเรื่องมีดเล็กมีดใหญ่กับเรื่องราคานะฮะมันมีองค์ประกอบของมันองค์ประกอบของสินค้าของมันมันไม่ใช่สักแต่ว่ามีดมันเป็นมีดแบรนด์เนมนะครับแต่ถ้าถามผมพี่ แล้วถ้าผมจะต้องซื้อสักเล่มผมไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะ ผมก็จะถามว่านายจะไปทำอะไรอ๋อผมก็เอาไปใช้งานผมทั่วไปไปตัดกล้วยตัดที่อะไรกันแล้วผมก็ทิ้งไว้ก็น่าเอาตัวนี้ไปแล้วกัน อ้าวทำไมอะพี่มันถูกเว้ยราคาไม่แรงทำงานได้เหมือนในตัวนั้นเลยแล้วคุณก็ไม่ได้ต้องการความศักดิ์สิทธิ์ของ AUS 10A ที่จะต้องไปอวดใคร ทำงานระวังหน่อยนะเพื่อน จบรับง่ายด้วยรับง่ายกว่าตัวนั้น แต่ถ้าเฮ้ยพี่ผมขอทรงสปอร์ตหน่อยดิเฮ้ยผมเอาอยากไปคุยงานอ่ะก็มีมีดติดตัวสักเล่มหนึ่งเขามีกันหมดผมก็อยากมีบ้างเขามีกันแต่ Spyderco ผม Cold Steel ก็ได้เอาเล่มนี้แล้วกันถ้านายมีปัญหาเรื่องเงินอย่างน้อยนายคุยกับเขาได้เว้ย S35VN ประกับ G10 โค้งๆเงี้ยเอามานั่งให้เพื่อนๆดูว่าแม่งสวยดีเหมือนกันว่ะนะครับและที่สำคัญ มันไม่ได้หาซื้อกันได้ง่ายๆมันมีขายน้อย ได้คำตอบนะ ได้คำตอบแล้วสวัสดีครับ